อัปเดตราคาร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ วันนี้วันที่ 15 มกราคม 64 ครับ เวฟ110 i 23,500 คันนี้ Super Cub ตัวแรงจัดจ้าน 29,500 บาท คันนี้ 24,500 บาท ท่อลอดปี 54 คันนี้ปี 58 28,500 บาทครับ ท่อตรง เดี๋ยวดูด้านในนะครับ รถเข้าใหม่หลายรุ่น Super Cub ตัวนี้สวยๆเลยนะครับ แต่งพร้อมสิ่งเลย แปลงดิสหน้าเรียบร้อย ตัวนี้ 29,500 MSX SF ตัวนี้ปี 60 35,000 คันนี้ 27,900 ปี 58 MSX 125 ปลาวานปี 58 27,900 บาท โซนิกวันนี้เครื่องเดิมๆเลย 16,900 บาท เวฟ110 ไอสตาร์ทมือลงลมเล็กตัวนี้ 22,500 บาท KSR 16,500 บาท เวฟร้อยตัวนี้เดิมๆ สวยๆ เลยนะครับ 15,900 บาท สกูปปี้ไอตัวเก่า 15,900 บาท เวฟ110 ไอท่อลอดตัวนี้ 23,500 บาท มาดูด้านนี้ เวฟ125 ตัวนี้เป็นไม้สายอยู่ 16,900 บาทครับ เวฟร้อยตัวเก่า 12,900 บาท เวฟ110 ไอท่อลอดตัวนี้ 24,500 บาท เทน่า 7,900 วิบากคันเล็ก 9,800 ตัวนี้ขับสนุก คันนี้ก็มาใหม่ครับ เพิ่งล้างเสร็จเลย 24,500 บาท คลิก 14,900 บาท คลิกไอนะครับ คันนี้สีแดงก็ 14,900 บาท เวฟ110 ไอบังลมเล็กตัวนี้ 18,500 บาท เวฟร้อยยูบ็อกตัวทนตัวนี้ 16,900 บาทครับ เพิ่งมาเพิ่งล้างเสร็จเลย สกูปปี้นิวไฟเลี้ยวบังลม 22,500 บาท คันนี้ 19,500 บาท เวฟร้อยตัวเก่า 19,500 บาท ตัวเก่าดิสเบรกตัวนี้ 13,500 บาท สนใจไงโทรติดต่อ 0846005813 ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษขอบคุณครับ